นี่คือนกเงือก นกที่ช่วยเพิ่มผืนป่าเพื่อรักษาระบบนิเวศ แต่กำลังจะสูญพันธุ์ วันนี้เทคโนโลยีที่ส่งผ่านเสาต้นไม้ จะสร้างแนวร่วมการอนุรักษ์นกเงือกไว้เพื่อทุกคน เพราะเราเชื่อว่าเมื่อนวัตกรรมและธรรมชาติเดินไปด้วยกัน จะเกิดพลังแห่งความสำเร็จที่ยั่งยืน ขับเคลื่อนทุกความสำเร็จด้วยเทคโนโลยี CAT
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติมณฑาทิพย์ฮอลล์จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้ เชิญผู้ประกอบการทั้งสองภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภูมิภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานนะคะให้มาร่วมกิจกรรม Morning Talk นะคะเจรจาซื้อขายในรูปแบบ Business Matching กันนะคะ โดยที่ทางการท่องเที่ยวนะคะหรือว่าททท.แต่ละภูมิภาคได้จัดกิจกรรมและก็โปรโมชั่นไว้ให้กับผู้ประกอบการนะคะเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นยอดขายนะคะให้ทั้งสองภูมิภาคค่ะ
ททท.จัดส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานตอนทะเลบัวแดงกับทะเลใต้ at ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระตุ้นการเดินทางภายในประเทศภายหลัง COVID-19 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.โดยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานตอนทะเลบัวแดงกับทะเลใต้ at ภาคตะวันออกเฉียงเหนือณศูนย์การประชุมการจัดแสดงสินค้านานาชาติมณฑาทิพย์จังหวัดอุดรธานีโดยผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกที่มีเที่ยวบินเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคจำนวนกว่า 300 รายเดินทางมาเจรจาธุรกิจระหว่างกันในรูปแบบ B2B Business to Business และการพัฒนาเครือข่ายธุรกิจออนไลน์ระหว่างผู้ประกอบการท้องถิ่นเช่นโรงแรมบริษัทนำเที่ยวสายการบินรถเช่าเจรจาซื้อขายกับผู้ซื้อเช่นบริษัทนำเที่ยวรายใหญ่สมาคมท่องเที่ยวและองค์กรขนาดใหญ่ต่างๆเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจนอกจากนี้ภายในงานยังมีการแถลงแผนการตลาดการท่องเที่ยวภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งมีการแถลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานททท.ในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับหน่วยงานพันธมิตรเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว 8 หน่วยงานอีกด้วย
ครับวันนี้ทางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายการตลาดการท่องเที่ยวในไตรมาสที่ 1 วันนี้เรานำเสนอเป็นการแมทชิ่งระหว่างภาคใต้กับภาคอีสานนั่นก็คือเราเอาทะเลบัวแดงนะครับไปแลกกับทะเลใต้นะครับซึ่งวันนี้นั้นมีผู้ประกอบการ ทั้ง seller และ buyer นะครับก็คือผู้ซื้อและผู้ขายจาก ภาค ใต้ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับกว่า 300 รายนะครับกว่า 300 รายวันนี้บรรยากาศที่เราเห็นตอนนี้เป็นบรรยากาศทำ matching นะครับช่วงก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการขายนะครับซึ่งวันนี้ ในการขายนั้นนะครับเราจัดที่ศูนย์ประชุม นานาชาตินะครับที่มณฑาทิพย์ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับช่วงเวลาบ่ายโมง ก็จะเริ่ม แถลงข่าวนะครับเปิดตัวสายการบินเส้นทางใหม่นั่นก็คือไทยสมายนะครับบินระหว่าง อุดรธานีนะครับไปสู่ ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชนะครับต่อจากนั้นเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและก็ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมเปิดงานส่งเสริมการขายการตลาดการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการทำกิจกรรมนะครับแมทชิ่งร่วมกันระหว่างภาคเอกชนและก็ภาค หน่วยงานที่เป็นองค์กรต่างๆนะครับในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไตรมาสนี้หรือว่าฤดูกาลนี้ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีการทำเรื่องของการ ส่งเสริมการขายทำ Tabletop Sale นะครับบน โต๊ะประชุมแล้วก็ทำผ่านช่องออนไลน์ซูมนะครับมีผู้ชมจากทางบ้านแล้วก็ทำจาก B2B แล้วเราทำไปสู่ B2C นะครับนั่นก็คือคนที่ติดตามชมการไลฟ์สดเพจต่างๆนะครับก็จะมาซื้อขายนะครับผ่านช่องทางนี้วันนี้เราขายข้ามประเทศด้วยนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นก็รอนะครับการนำเสนอผ่านช่องทางการตลาดโดยใช้ออนไลน์นะครับก็ติดตามชมกันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราคาดการณ์ว่าจะมีการซื้อขายช่วงเวลา ต้องบอกว่า 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับก็น่าจะมีการขายได้หลายล้านนะครับช่วงเวลาเย็นๆเราก็จะมีการ ในการทำขอบคุณก็คือการ ทำเรื่องของการเลี้ยงนะครับขอบคุณบรรดาแขกเหรื่อต่างๆที่เดินทางมาจากภาคต่างๆในวันนี้นะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศคึกคักจริงๆนะครับปกติแล้วจัดช่วงบ่ายแต่เวลารู้สึกว่าไม่พอเราก็เลยขยายต่อให้มาเป็นช่วงเช้าในบรรยากาศแบบนี้ครับต้องไม่พลาดครับทะเลหมอก หน้าหนาวที่อีสานแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เราก็นำเสนอเป็นแหล่งท่องเที่ยวพรีเมียมนั่นก็คือเที่ยวอีสานวิถีใหม่สไตล์เมืองนอกนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีนี้นะครับเราเปลี่ยนจากทะเลหมอกเป็นทะเลดอกไม้ ก่อนที่จะเข้าสู่การ นับถอยหลังเขาดาวนะครับเข้าสู่ Amazing อีสานในต้นปี 2564 ครับ
ก็สนับสนุนให้เกิดการเดินทางข้ามภาคเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะครับรวมถึงเรื่องการสนับสนุนทาง airline นี่เกิดการบินข้ามภาคอย่างตัวอย่างเช่นวันนี้ทางไทยสมายก็เปิดการเที่ยวบินข้ามภาคระหว่างจังหวัดอุดรนะครับกับจังหวัดนครศรีธรรมราชก็หวังว่าจะทำให้เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวมากขึ้น ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลเป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการครับอีสานบ้านเรานะครับผมเองก็เป็นคนอีสานนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องคนอีสานนะครับซึ่งไปทำงานอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับว่า เวลาเราไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่นะครับหรือเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็อยากจะให้เชิญชวนนะครับ กลับบ้านกันนะครับแล้วก็ไม่อยากมาคนเดียวนะครับเขาบอกว่าชวนหมู่ยามบ้านด้วยนะครับก็กลับมาเยี่ยมเยียนในช่วงเวลา ที่เราจะมีความสุขกัน ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะจัดเป็นแพ็กเกจพิเศษร่วมกับสายการบินต่างๆนะครับอย่างเช่นเราจะเพิ่มน้ำหนักให้กับพี่น้องประชาชนคนอีสานนะครับที่จะกลับมาเยี่ยมเยียนบ้านในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับเป็นมัดที่เราเตรียมตัวไว้ ซึ่งแค่ท่านกลับมาเยี่ยมบ้านเท่ากับท่านได้เที่ยวได้ช่วยชาติไปในตัวครับ